คุณเคยคิดที่จะออกเดินทางข้ามโลกหรือไม่ เกมที่เราจะเล่นตอนนี้นะครับ ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ทั้งการที่คุณนั้นต้องมาประกอบรถโดยใช้ความสามารถเป็นช่างของคุณยกเว้นผมอ่ะเพราะแม่งเรียนกราฟิก แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน เอาล่ะคลิปนี้จะเป็นยังไงครับ ไปดูกันต่อครับผม ไปสวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม A Dusty Trip ฮะ ก็วันนี้เราก็มากับแก๊งสองคนนะฮะ
สวัสดีครับผม
รวมกันก็เป็นสามเฮ้ยเชี่ยเลยเนี่ย
นี่มันไททันโฟ
ที่ไม่เออ
นี่เอ้ยอาร์มภูเขาของไททันโฟ
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยของจริงของจริงของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่เคยเห็นเดี๋ยวเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
อ่า
มันมาได้ไงวะเนี่ย
คุณเอ คุณเอปืนใหญ่ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรอง
ไอ้สัส
อย่างแรกเราใช้รถคันไหนไป
อย่างแรกเอ้ยเดี๋ยวคุณเอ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 หันกล้องมาหันกล้องหาผม
รถคันหน้าดูสภาพแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่วงเหนือรีวิววันนี้เราจะมารีวิวรถคันนี้กันนะครับผมว่ามันอุบาทขนาดไหน
ยาอ่อน
อย่างแรกนะครับผมดู
ปัญญา
ให้กูได้พูดเลยให้กูได้พูดหน่อยอย่างแรกนะครับผมดูความไร้รสนิยมนี่สิรถโคตรอุบาทไอ้ล้อติดจมดิน เนี่ยครับอุบาทขนาดไหนไม่เชื่อมาดูครับ
กูว่าไปนั่น
เดี๋ยวครับจะมัน
กูว่าโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้อาร์ม
ดูดิ สวยงาม
มึงถูนิดเดียวสะอาดทั้งคันเลยเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ย มึงถูนิดเดียวสะอาดทั้งคันเลยเมื่อกี้ เหี้ยจัด
คุณเอครับเดี๋ยวผมเป็นคนเติมน้ำมันให้นะครับ
เดี๋ยวใครบ้านหนึ่งมึงสอนให้มึงเอาล้อรถติดไว้ด้านหลังรถวะ
ก็รถก็แบบเผื่อไงแบบชนแล้วรถหายแต่ล้อหายอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
เออใช่
โอเคโอเค
เออใช่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนขับรถไง
เหมือนรอบแล้วอ่ะ
มึงมั่นใจนะว่าถ้ามึงขับรถแล้วจะรอดปลอดภัยอ่ะให้เจ้าของช่องขับรถดีกว่า
และ
ได้
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกูต้องเอารถเอาล้อมาเสริมมาอะไรมาสำรองด้วย
ไอ้บอยบอยมาช่วยกูด้วยกูเปิดประตูไม่ได้
ไหนมันอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ไหนวะ
อีกข้างในอ่ะในบ้านอ่ะ
ใช่เหี้ย
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงมายากล
โอเคมา เราพร้อมแล้วไปครับไป
เอา
ไอ้เหี้ยมึงใส่ของดีๆดิอาร์มของไร้ประโยชน์ทั้งนั้นอ่ะ
ไปไปไป ไม่มีประโยชน์เลยเว้ยอาหารเอาไว้แดกเวลายามจำเป็นเวลามึงหิวตายแล้วไม่มีอาหารนะเว้ยมึง
อาหารมันไร้ประโยชน์เอโปเราต้องเอาอันนี้เดี๋ยวผม
แต่มึงมีฮังกี้ไอ้
อาร์มเวลาใส่ล้อมึงต้องใส่ดีๆใส่ให้มันสมจริงตามเกมเลยดีเนี่ยเวลาใส่มึงต้องใส่ตรงนี้นี่แน่ไอ้เหี้ยอะไรเราสนิยมไหม
อะไรวะ
คุณเอนี่ของมีคุณเอของมีประโยชน์
เนี่ย บ้านมึงเอาทีวีมาไว้หลังมึงจะเวลามึงขับมึงจะให้ใครดูเว้ย
อ๋อก็แบบ ขับรถก็เบื่อเบื่อขับรถก็เบื่อเบื่อไง
ไททันทีวีแมนไง ขับรถเบื่อๆดูทีวีระหว่างทางได้เออ
ระหว่างดูทีวีระหว่างทางกูว่ามึงชนนะไอ้เหี้ย
เออเออ คนอื่นดูได้แต่คนขับอย่าดู
ครับใครขับรถ
เฮ้ยมั่นใจในพี่ดิพี่ไม่เคยชนใครหรอกนะพี่ปลอดภัยหายห่วง
ป้าอาร์มออกมาป้าอาร์มออกเกม
ต้องถามว่าอะไรอ่ะคนขับมีใบขับขี่ไหม
คุณเอครับคุณเอครับ
เฮ้อ
เออ
เราต้อง
คนอย่างพี่ไม่มี
ถามก่อนนะครับว่าคนขับเนี่ย ทำไมเงียบอ่ะ
คือ มึงติดล้อรถได้อุบาทมากเลย
ไม่รู้อะ
เอโป ผมต้องดูทีวีผมเป็นคนดูทีวีเท่านั้น
มึงขับไว้มึงเอาไว้ด้านหน้าตอนระหว่างมึงดูไอ้เหี้ยคนขับมองเช่นอะไรไม่เห็นเดี๋ยวชนตายหายกตีหรอก
กูเอาตรงนี้ก็ได้กูตรงนี้ก็ได้
ไอ้เชี่ยมันเบียร์ทีแมน
CBDBD ดอบดอบดอบ
เดี๋ยวมึงเอาอะไรไว้วะทำไมมันขึ้นสนิมอะไรวะน่ะ อ๋อขนมปัง
แน่นอน
มันเปิดไฟยังไงวะ
นิ้วกลาง
เปิดไฟไง
เฮ้ยเดี๋ยวกูขับเองพี่ผมขับเชื่อใจผม
มึงไม่ไปไอโปกูไม่เชื่อใจมึงว่ะมึงไม่มีใบขับขี่
อ้าวพวกแล้ว
มึงมีอ่ะ
พวกมึงมีไหม
ไม่มี
เออไอ้สัส
เออ
กูยังไม่ถึง18เลยคุณเอ
เฮ้ยไม่ใบขับขี่รถ15ก็ได้แล้วขับขี่รถอะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อะ
แล้ว
อันแต่นี้ไอ้เหี้ยนี่รถยนต์นี่หว่า
มึงได้ปะล่ะ สัตว์ควายเดี๋ยวเรื่องทำความสะอาดให้เสร็จก่อนเห็นไหมสนิมมันยังมีอยู่เนี่ยเออหัดดูแลรถบ้างดิเดี๋ยวรถก็ไม่สวย
เออมึงขับไปพวกกูรออยู่ในรถสู้ๆนะครับ
ไม่ใช่รถกูไม่สน
ไอสัตว์ เฮียเพื่อนนี่แหละคุณ
มาถึงเวลาแล้วสตาร์ทรถ เออมาไปกันดีกว่า
คุณเอมองคุณเอมองด้านขวาดิ
มึงเปิดประตูหับเลย โอเคระหว่างที่เรากลับมาเสร็จนะครับหลังจากที่เราใช้เวลาซ่อมรถไปเกือบ
คุณเอครับขึ้นทางรถดีกว่า
หลาย5 นาทีฮะ
เอา คุณทำด้วยเอาคุณทำด้วย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นถ้าสมมุติมันมึงเอาเปิดประตูไปแล้วมันไปชนหินนะผิดที่มึงเลยนะ
ไม่ผิดที่ผมผิดที่อาร์ม
เฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดดิ
เอออาร์มมึงอยู่แต่ไม่ดีเลย
ทำไมแขนกูยืดวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแขนกูยืดแบบโคตรยืดอะ เชื่อใจผมแล้วผมจะพาคุณไปต่อครับ เฮียพายุเข้าเหรอเฮ้ยหยุดเปิดเดี๋ยวตายห่าเพราะพายุอะ
อายุโหมตึงตึงเราจะลุกขึ้นสู้เราจะลุกสู้ตายตึงตึงตึง
ตึงตึงตึงก็เฮียแล้ว
ตึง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 มา
โอเคฮะมา
คุณเอเราต้องมีเสียงเพลงในหัวใจเว้ย
เฮ้ยมึงหยุดเปิดประตูได้ไหมใครวะเนี่ย
ร้องเพลงระหว่างขับ อาร์ม
เอาอะไรนาที
คุณเอมึงจะพาเราตาย
เฮ้ยเฮ้ย
คุณเอ
เหี้ย ฝุ่นเข้าฝุ่นเข้าฝุ่นเข้าไอ้เหี้ยรถควบคุมเสียหลัก รถเสียหลักไอ้เหี้ยรถเสียหลัก
พวกเรานามาชุมคุณเอร้องตามผมพวกเรานามาชุมเฮ้ยคุณเอบ้านเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว
เฮ้ยไหนนะ
แต่หลังไม่ต้องไปต่อไปต่อเลยไปต่อเลยไม่ต้อง
เอ้ ยเฮ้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 ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยควบคุมยากชิบหายเลยพายุเข้า
คุณเอ คุณเอให้ผมขับเถอะผมขอให้ผมขับเถอะ
เจอใจผมดิผมไม่ชนอะไรแล้ว
พวกเรานามาชุมร้องตามผ้มดิประชุมใจรักสมัครสมาน
โอ ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยควบคุมยาก
รวมมิตร ชื่นบาน
โอ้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 ควบคุมยากโอ้ยเหี้ย
คุณเอครับคุณเอครับคุณเอครับมีชุดเกราะให้ผมใส่ไหมครับ
เอ้ยเฮ้ยอันนี้
เฮ้ยได้คุณเอบ้านจอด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 
เอ้ย
เฮ้ยกูเจาะ
จอดจอดเลย
จอด handbrake
เฮ้ยกูเบรกไม่ได้
เออ
handbrake handbrake เออ
คุณเอถอยคุณเอถอยก่อนคุณเอถอยก่อนมันมาแล้ว
แป๊บนึงนะ
คุณเอเดี๋ยวนะบ้านหลังแรกทุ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 กหลังมันจะการันตีปืนหนึ่งกระบอกนะคุณเอรู้ปะเนี่ย
ผมต้องชนมันปะ เนี่ยมันควบคุมยากอะเหนือไอ้เหี้ย
โม
พายุมันเข้า
กด กดไม่พายุไม่เกี่ยวพายุไม่เกี่ยว
เออ
นั่นไง
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลย
กูเหี้ย
คุณเอให้ผมขับเถอะผมขออะไรให้ผมขับเถอะ
เจอใจผมดิผมไม่ชนอะไรแล้ว โอเคเมื่อกี้ไม่เกี่ยวอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับเมื่อกี้
เอ้ย
เดี๋ยวนะอาออกออกเร็วอาออกออกเร็วเร็วอาออก
มานี่ เอ้ย
เออ
เอ้ย
อา
เอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยเหี้ย เออเออเออสัตว์เออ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 
คุณเอครับลาก่อนครับผมรักคุณเอนะครับ
เอ้ยเอ้ยสัตว์เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เปิดแล้วเปิดแล้วเอาเปิด
เออ ไว้อะไรให้อ่ะ
ตามตาม
แล้วมึงหมุนเป็น spinner เลยอะ
เพื่อนกูตาย
แล้วผมจะนี่
อ้าวกูขอโทษ
ผมต้องหนียังไงวะสามเดี๋ยวนึงนะเตรียมนะ3 2 1วิ่ง บึ้มบึ้ม เอ้ยเหนือไอ้เหี้ย
อ้าว อ้าว
เร็วเร็วไอ้เหนือมึงรีบมาดิเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยนี่มันหมุนเป็น spinner อยู่ไว้อะไรแกอาร์มครับนะครับ3 วิเออ
คุณเอ คุณเอ อย่าเพิ่ง
2,000 years later.
ตายกูลอง
เอาเฮ้ยมือลั่น
เนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูปืนยิงไหม
<laughs> ใจเย็นใจเย็น มามามา
เติมน้ำมันก่อนอย่าเพิ่ง
เร็วเร็วเร็ว
กูภาษาผู้บริสุทธิ์
มึงจอดปุ๊บมึงอยากขยับรถเลยนะถ้าเกิดไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะว่ามึงจะเปลืองน้ำมันเปล่า
ทำไมกูของมันก็มันกูว่ามันหนักๆแปลกๆวะ
ระวังเจอกอดเอเคนะเว้ย
ๆโอ้มึงมองข้างหลังดิเฮียปืนสองกระบอก ปาหนึ่งเล่ม
มึงพลาดทุกนัดเลยอะ
What the fuck
มึงยิงน้ำมันอ่ะโอ้โหคุณเอน้ำมันเหลือถังเดียว
เก่งไงเห็นไหม กูเล่น
มีมัน
เก่งเกินนะมันหายไปเลยไอ้เหี้ย
มีไหม
ไอ้
เฮ้ยเจอออยอยู่เจอออยอยู่อันนึงไปต่อไปต่อ
อ้อยไหน อ้อยอยู่ไหนอ้อยอยู่ไหน
เนี่ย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 ทางเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหไอสัตว์มึงดูจำนวนปริมาณ
เออมึงจะเอาหรือไม่เอาอะไรไอ้เหี้ย
เออเอาก็เอาเออ ปาทิ้งอ่ะไหมคุณเอ
ทิ้งกูติดอ่ะ มึงเอาไหมล่ะ มึงทิ้งกูติดอ่ะ
อยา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 
ทิ้งแม่งตายอะติดเลยอะ
ทิ้งปุ๊บมึงก็มึงกลับไปประกอบรถใหม่ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย คุณเอ
อะไร
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมล่ะตามไป
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ย
คุณเอคอนเทนต์คุณเอคอนเทนต์คอนเทนต์
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวประตูเดี๋ยวประตูรถอ่ะ
ไอ้อาร์มึงปิดดิกูปิดไม่ได้
เป็นไร
นะมึงหันไปทางซ้ายมึงเอ้ยทางขวามึงอะ
อ่ะมึงเข้าไปบ้านหลังนี้มึงเข้าบ้านหลังนี้เข้าไปบ้านหลังนี้กูเข้าบ้านหลังนี้กู
โอ้
ดูก่อนกระจกยิงกระจกยิงได้ไหม
บ้านมีสองตัว
ไม่ได้กระจกอย่างนี้ไม่ได้อ่ะกูลองกูเคยลองแล้ว
เปิดเปิดเดี๋ยวผมยิง ตายตัว มานี่ มานี่ เจอกู
กระสุนเหลือหนึ่งแล้วอะ
อือ
ฟิล
อือ อือ
เหลือหนึ่งทำอะไรเดีย
อือ
ยิงน้ำมันปะ
นี่นี่
ไม่ กระสุนเอาเนี่ย
อ้าว
ปิง
อย่ายิงคุณเออย่ายิง
ดูครับน้องแมนปืนนะครับน้องแมนปืนเอ้ย เชี่ยไอคนตายมันคนตายมันเล่นกูไว้แล้ว เดี๋ยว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 
อือ ตาย
มิวแทนเหลืออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูสู้อยู่มึงเข้ามา
โอ้ยยามเข้ามาไม่คุ้มไม่มีของนี่อะไรออกออกออก
อันนี้มึ งเข้ามาก็ขวางทางเปล่าๆไอ้เหี้ย
ออกเลยอามออกเลยออกเลยคุณเอ อามออกออกขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอ้ยประตูรถ ไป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 นั่งรถนั่งรถมาต่อ ไปกันต่อครับตอนนี้จุดหมายเรายังอยู่อีกยาวไกลนะฮะ เสียงอะไรวะ โอเค
อืม
มา
โอ้ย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 กูจะตายกูโดน
ทำไมกูได้ยินเสียงแล้ววะ
โดนอะไร
จอดจอดกูจะตายกูจะตายจอดจอด
เฮ้ยจอดก่อนจอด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 เหี้ยอะไรมันโดนเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูลืมกูลืม
เอ้ยเฮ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 ้ย กูบอกให้มึงดับเครื่องรถทุกครั้งนึงออกรถไอ้เหนือ
เฮ้ย กูลืมเลย กูเด้
ยี่หว่า
กูเด้เนาะ เด้
ไอ้เหี้ยใครสั่งสอนให้มึงขับรถโดยที่ไม่ดับ
เออ กูขับรถดีหมดเลยยังไม่กล้าจอดรถ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยคุณเอยังมีเลยมีความหวังคุณเอรถ
บอกเหี้ย
ยัง
มันจะไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะหมด
เลย เฮ้ยมันชนอะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยมันชน ไม่ชนได้
ชน
เอออีสัส
โอ้เฮียหมู่บ้านนะคุณเอ
เอ้ย โหอลังการงานจัด มา
คุณเอ
อ๋อกูไว้อามันโดนอะไรมึงไว้ขามึงเอาขวานไว้ด้านบนอะแล้วเวลามันขับอะมันทำ damage รัวๆเว้ยแล้วไอ้อามันนั่งอยู่
เนี่ยมันเจ็บแบบเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ย
กูรู้ว่าทำอะไรอาเอามาดิ ใจเย็นอาจะไม่ฆ่ากันอาเอามาดิเออนี่กูมีวิธีอะ
เอาไปวางหลังรถเอาไปวางหลังรถ
คุณเอมึงให้คนขับรถตายเหรอ
ไม่
<laughs>
ไปกัน
เอา
คุณเอ
กว่า
อ่ะป้าออกเกมเลย
ไปไปเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมา เฮ้ยรถไม่พังเห็นไหมผมชนแต่รถไม่พังนะเว้ย
ปืน
อันนี้มึงไม่ต้องมาเสือกการต่อสู้กู อือ
โอเคศึกการต่อสู้นะฮะระหว่างอาร์มกับมิวแทนนะฮะมาตอนนี้นะฮะโอ้โหอาร์มฆ่าไปแล้วฮะตอนนี้
อือ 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 อือ
ศึกโมมันนะฮะ
อือ
เออเออเออ
มันตายดิ
เออการตีของเขานะครับหมุนตัวไป10
เออ
อง160 องศานะฮะ
310 องศา
อ่ามันมีของเหี้ยอะไรเลยอ่ะมึงทำให้กูเข้ามาครับ
เออแล้วไม่จอด
ก็มึงบอกให้กูจอด
เออว่ะ
มาไปกันต่อ ไงครับไป
ขับด้วยแรงในพลังจิตไอ้เหี้ย
มันคือวิธีอะไร
โอเคครับหยุดดูก่อนสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้คือรถเราน้ำมันหมดครับเพราะงั้นแล้วสิ่งที่ผมทำณตอนนี้นะครับก็คือการที่เรานะครับเอาน้ำมันเอาไว้หลังรถ แล้วก็ให้มันเคลื่อนที่โดยพลังจิตแค่นั้นแหละครับโอเคไปดูกันต่อ
5,000 เมตรจะมีสะพาน
<laughs> มึงสไลด์เอ้ยมึงชนเลย
ไม่ได้ชนอุบัติเหตุ
กูเนี่ยมึงชนเลย กูดิเหี้ย
รถ ล้อหาย
เราล้อกันเราล้อกันเอามาเรามา
ไม่มันอุบัติเหตุมึง
เจ็บโค
โอ
โอ้โหชิบหายแล้ว
้
นี่มันกรอบรถเลย
แล้ว
2,000 years later.
ดีไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยกับคือปีกได้
มึงนะ เฮ้ยมันเริ่มไปละมันเริ่มไปละเอ้ยเอ้ย ถังแก๊สหลุดถังแก๊สหลุดเนื้อถังแก๊สหลุดถังแก๊สหลุดเนื้อ
โอ้ย เขาให้มันหนักกว่าเดิมเว้ย
กับคืนได้แรงแขนไอ้เหี้ย
คนไม่ได้เลยเก็บ
โอ้โหไอ้สัส ดูพี่เดี๋ยวโอ้โหสุดยอด
คุณเด้ถ่ายหน้าปกคลิปถ่ายหน้าปกคลิป คุณเด้เดี๋ยวผมไปตรงบ้านหลังนั้นดูนะ
ความชิบหายแล้วไม่มีคนคอยเบรกคันโยกให้
เอากูเอง ไม่ทัน ไม่ทันเอาปากที่เหลือด้วยเอา โอเคได้ละ มีให้โอเคไป
เชี่ยอย่างเยอะอะเอ้ย
คุณได้อยู่
เจอ9 มม
คุณได้
กู
ปิด วิ่งวิ่ง
โอเคปลอดภัยหาย ห่วง
Yeah, boy.
กูมี9 มม ไหน
คุณได้เดี๋ยวถ้าหาเปิด
เดี๋ยวนี้กูเล่นก่อนกูเล่นก่อน
ทีนี้ฮะเยี่ยง เฮียว้าว
กูยิงแล้วไอ้เหี้ย
คุณเลยครับคุณเลย คุณเอฝากยิงหน่อย
เนี่ย มึงเลยไม่
ฝาก
อ่ะเดี๋ยว
แม่นอ่ะ
ยิงหน่อย
ยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิง
แต่พี่เองพวกเองไม่แม่นเกินอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหม นี่
เย้เย้
เช็คของก่อนมีอะไรไหม
คนมันตึงเกินนะน้องเฮ้ย
เนี่ย
เก็บไว้ด้วยดีกว่า โอ้ยติดด้านบนจะได้เผื่อไว้มา
เฮ้ยเหี้ย
เหนือมีอะไรจะฝากอ่ะผมรู้เฮ้ยเชี่ย
โอ้ยใครมันจุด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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใครมันจุด
กูเนี่ย กู
<laughs>
ใครมันจุดอ่ะ
เอ้ยมันยังมีกล่องสี
ไอ้สัส
ยังมีกระป๋องสีเหลืออยู่
ใครมันจุดวะเมื่อกี้
ไม่รู้
กูขอโทษเลยกูขอโทษกูจุดเลย
โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกันกดไลค์กดตามให้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าสมมติยอดไลค์เยอะเราก็จะมาทำอีกนะครับแล้วก็ขอฝากอะไรไอ้เหนือหน่อยนะครับไอ้